ชอบคันนั้นก็ชอบนะเนี่ยเห็นสีกระบะแล้วเนี่ยแจ่มจริง สีแดงแดงแดงเลือดหมูด้วย ละคนขับกินของดิบเยอะ
ใช่ไหม
เออ ไปกินอะไรเป็นเลือดๆไปเลยแล้วทานสีต้องใส่นึกถึงคา ตีเที่ยวแล้ววันนี้
ครับ เมื่อวานได้ ได้เจ็ดสิบ ห้า มาวันแรกก็เก้าสิบ
โอ้มันแค่นี้เนาะขึ้นขึ้นลงลงเอาแป๊บเดียว
แต่วันนี้นาน ไม่คิวเลย
ไม่เอามาอีกแมคโครไม่เอาไม่เอา มีหกเจ็ดคันหกคันใช่ไหม ครับโดยสามพรนะครับตอนนี้ ครับอยู่กับเจ้าโกเบซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ก็นี่ครับคันแคทนะครับ ดีจอดซ่อมอยู่นะ แหมกล้อง iPhone กับกล้องนี้นี่ชัดความชัดต่างกันเลยนะครับ นี่ครับขับนิ่งนะมือนิ่ง นี่ครับงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แค่คันนั้นก็เราเติมน้ำมันอยู่นะครับ อีซูเยอะไหมอีซูก็ค่อนข้างเยอะครับ อีซูกับฮีโน่นะแล้วก็มีไอ้หลงคันหนึ่งนะ ตอนนี้รถจอดเติมน้ำมันอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปตรงนู้นนะไปเรื่อยๆนะครับ ไปทุกทีนะ อ่าปล่อยตัวแล้วครับ ออกเกียร์หนึ่งมาแล้วครับ หัวปี๊บ ไม่เล็กนะจ๊ะ นี่ครับอยู่กับทีมงานหจกครับผม หจกชมุ่งหาเงินนะครับ เราพาไปดูช็อตเด็ด ครับถ้าบืนตรงนี้เนี่ยเราชอบนะ หมุนขึ้นมาครับ นักล่าค่าเที่ยวนะครับ มีทั้งวิ่งเที่ยวครับวิ่งเดือน โอ้ลูกหมากลูกหมากล่างสั่นเยอะเลยครับ ไม่ล้อแบบโยกเยอะเลยครับเยอะจัดเลย เลยกี่โมงมาเนี่ย
อืม
ว่าเลยกี่โมง
ว่าโมงห้าโมง แล้วก็เลยจะสามตุ่มเลย
ที่เราหกวันนั้นเลยป่ะยัน
นะ
ที่เราหกวันนั้นเลยป่ะ
หมอน้ำ
เติมน้ำมันเครื่องนี่บอกรถใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เข้าไหนมากิน ตาไม่รู้ ไม่รู้กินมันเลย เดี๋ยวม่วง
มันนี่เลยกี่โมง
ทีมงานตัวเขาหมู่บ้านเลยหาโมงไปเปิดใจที่ทำ
มันนี่เลยกี่โมงเจ้า
ก็เขาว่า ไปแน่เลย ตีสี่
เห็นให้โลป่ะ
นี่
ได้ป่ะล่ะ
อะไรมาสองพันกว่าบาท
โอ้ยบ่ละแค่กันเลิกแค่หาโมงพ่อนั่น
ผมก็หมดเรียนเนาะโอ้ย
บ่ เจอตะพงมาตะพง
ฮะ
เจอตะพงป่ะ
ว่า
บ่เลิกเรียนแล้วป่ะ อาจารย์เนี่ยอาจารย์
ฮะ ฮะ
อาจารย์ เอออาจารย์เนี่ยอาจารย์พงเออแล้วอาจารย์เลยเด้อ ที่เป็นเจ้าป่า เจ้าสาว วันนี้เราเอาโฟวีนมานะ เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยกล้องมัน ดูใจมันนาน เห็นเมื่อคืนนี้ป๋าเตียงไปเล่นไฮโลมาได้สองพันกว่าบาทนะ เฮ้ ก็ต้องนี่ต้องอัพ ประตูแดงเรา คาดหมดไปแล้วนะไปสอบถามมันแล้วตะกี้ไม่ประตูแดงคาดหมดว่างั้น เราจะไปเรื่อยๆนะไปตรงนู่นแหละ สั่นไปหมด ไปตรงซี่ครับตอนนี้ ครับขึ้นมาแล้วครับ ขี่รถหาอย่างเดียว โอ้ ไปไม่ได้แล้วครับ ติด นี่ครับอยู่กับเข้าแคท สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ เออเออ นี่เข้าสู่หินแล้วครับนี่ครับ หินดะหิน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 ผุนะ เด็กก้าสองร้อยมันจะติดฟิล์มใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูคลิปเก่าครับว่าใสหรืออะไรน่าจะติดฟิล์มใหม่ สับสองขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นชิวๆเลยครับ